I was busy thinking.
สวัสดีครับ เห็นไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คือฟิลเตอร์ของแม่ชมนะครับ <laughs> อันนี้ใน ไอ จี นะครับ เอ้ย มีคนทำด้วยอ่ะ เออ ผมเห็นแม่ชมเขาเล่นแล้วก็ไปดูว่าของใครนะครับ เขาก็มีเครดิตไว้นะ เดี๋ยวผมให้เครดิตนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นก่อนนะ <laughs> คนทำนี่ก็สุดยอดเลยครับ น่าจะเป็นของผู้ชายนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ ว่าพี่คนนี้เขาชื่ออะไรนะ ก็เดี๋ยวลองกดดูก่อน เนี่ยเขาชื่อว่า ที อาร์ เอส เอส เอ็น สามแปด อารยา อ๋อ อันนี้ชื่อฟิลเตอร์นะครับ อ่า แล้วก็โดย ที เอ เอ็น underscore ที อาร์ เอส เอส เอ็น นะครับ กดเข้าไป อ่า พี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้นะครับ อ่า พี่คนนี้เขาเอาฟิลเตอร์มาให้เราใช้นะครับ เข้าไปได้ที่ ไอ จี ของพี่คนนี้นะครับ ที เอ เอ็น underscore ขีดล่างอ่ะ แล้วก็ ที อาร์ เอส เอส เอ็น นะครับ อ่า เขามีฟิลเตอร์ให้ใช้เยอะแยะเลยนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วหน้าแรกจะเป็นรูปใช่ป่ะ อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ที่เขาทำไว้นะครับ อ่า ฟิลเตอร์ ไอ จี ก็กดเข้าไปใช้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
พู่อารยา
แล้วก็กดลองใช้นะครับ ปุ๊บ กดลองใช้ปุ๊บ
แม่ชม
อ่า มันก็จะมาให้เราใช้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าถ้าเราชอบเราก็กดอ่า
พู่อารยา
ไอตัวข้างๆกันที่เป็นบันทึกนะครับ อันนี้ผมบันทึกแล้วไงมันเลยเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ
แม่ชมพู่อารยา
ก็บันทึกปุ๊บ เก็บไว้ในกล้องเรา เวลาเราจะเข้าของเราก็นะครับ เราก็ไปที่หน้าโฮมนะครับ แล้วก็กดตัวกล้องด้านบนนะครับ แล้วก็มาเลือกฟิลเตอร์ปุ๊บ อ่า หน้าเขียงๆเมื่อกี้ใสเลยเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ต้องโกนหนวดก่อนนะ แต่ว่าพื้นขาวน่าจะสวยนะ หาพื้นขาวๆแบบนี้ เออเออเออ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไปเข้าไปติดตามพี่เขาแล้วก็เข้าไปขอบคุณกดไลค์กดแชร์พี่เขาด้วยนะ เออ ขอขอบคุณนะครับ <laughs> ที่ทำฟิลเตอร์แม่ชมมาให้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แหละ แนะนำฟิลเตอร์นะครับ โอเค แล้วก็มีวิธีอะไรที่ผมอยากจะแนะนำอีกไหม ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มีแล้วล่ะ เวลาเราจะดูฟิลเตอร์ก็แค่กดตรงนี้ใช่ไหมครับ บันทึก แล้วก็มีส่งให้นะครับ มีเลือกดูเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ตรงนี้เพื่อนๆลองเล่นดู เพิ่มเติมมันก็จะมีพวกลบแชร์เนี่ย แชร์ เวลาเราจะส่ง เออ เวลาเราจะส่งอันนี้ให้เพื่อนก็เนี่ยก็ได้ แชร์ลิงก์เอฟเฟกต์นะครับ อ่ะ แล้วก็แชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็เลือก ไลน์ ของเพื่อนที่เราจะส่งให้นะครับ อ่ะ สมมติเราส่งให้ แล้วกดแชร์นะครับ อ่ะ ไปยังนะครับ อ่ะ น่าจะ น่าจะไปแล้วแหละนะครับ อ่ะ กดอีกทีก็ได้ อันนี้ในไหนเนี่ย ในเฟซหรือเปล่า อ่ะ น่าจะไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู อ่าไปแล้วครับ เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาแล้ว แล้วก็กดลิงก์เขาก็เข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ บอกต่อนะครับ เอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์แม่ชมนะครับ ขอบคุณคนที่ทำด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย